Dance.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Toyota Altis ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดัง 3 บริษัทเพชรยนต์สาขา 1 เสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรี วันนี้ครับพาชมเพราะว่าเห็นว่ามี Toyota Corolla Altis นะครับที่ปรับสภาพใกล้เสร็จนะครับ เก็บงานด้านนอกชิ้นเล็กเสร็จหมดแล้วนะ แล้วก็บางคันนะใส่เบาะแล้วบางคันถอดเบาะไปหนุนเพราะอะไรรู้ไหมครับ ที่บริษัทเพชรยนต์เราไม่ได้ขายรถเดิมเราขายรถปรับสภาพ เช่นคันนี้นะครับเราถอดเบาะคนขับไปหนุน เพราะ คันเนี้ยเป็นรถหน่วยงานมือเดียวขับนะครับ ส่วนใหญ่แทบจะ 90%เลยครับ นั่งแต่เบาะคนขับนะเบาะคนขับเนี่ยจะ ทรุดกว่าเบาะข้างๆ เราก็เลยถอดเบาะคนขับไปทำนะครับ ให้สภาพเท่ากันนะครับ ทุก ความสูงเนี่ยเท่ากันทุกเบาะเลยนะครับทั่วคันคันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับ 7กฮ5490 ต้องบอกเลยว่าคันเนี้ยน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมครับ เป็นรถ Toyota Corolla Altis ต้นปี 19ได้เป็นปี 19 นะครับ คันนี้ 1.6 รุ่น G และที่สำคัญคันเนี่ยเขาใส่ออปชันเพิ่มเติมมาให้นะครับ ก็คือ ไฟตัดหมอกนะ เป็นไฟตัดหมอกแบบไม่ได้เปลี่ยนแค่ไฟตัดหมอกเปลี่ยนทั้งกันชนเลยนะ เพราะว่าเขา เป็นแบบรุ่นของตัวS Sport นะครับ S Sport เนี่ยจะได้เป็นกันชนสีดำ Piano Black แบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็น 1.6 G ธรรมดาเนี่ยจะได้เป็นสีดำนะครับดำแบบดำด้านนะครับ เป็นพลาสติกดำด้าน แต่อันนี้จะได้เป็นชุดไฟตัดหมอกพร้อมกันชนหน้าแบบ Piano Black นะครับ นี่แล้วก็นี่ครับที่สำคัญไฟนะครับ สวยๆใสๆใหม่ๆคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพใหม่มาก เงาแวบแบบนี้นะครับ มี daylight ตรงกลาง กระจังหน้าแบบสปอร์ตนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของโฉม Minor Change พี่ๆหลายหลายๆท่านนะครับ ติดต่อผมมานะ แล้วเขาบอกเขาชอบโฉมเนี่ยมากกว่าโฉมปัจจุบันอีกนะครับ เนื่องจากนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นบล็อกเดียวกับตัวปัจจุบันเลยนะครับ ถ้า 1.6 ก็เหมือนกับ 1.6 ตัวปัจจุบันอัลติสที่เขาขายอยู่ทุกวันเนี่ยครับจากของป้ายแดง หรือถ้า เป็น 1.8 ก็เป็นบล็อกเดียวกันเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับบล็อกเดียวกันเปลี่ยนแค่โฉมนะครับ และที่สำคัญคันเนี่ย เป็นรถที่เหมาะสำหรับเอาไปใช้ในครอบครัวนะครับ ใช้ทำงานใช้แบบใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่มีอะไรที่ดีเท่าอัลติสแล้วนะครับสำหรับเก๋งซีดานหนึ่งเลยนั่งสบาย ระบบรักษาความปลอดภัยโฉม Minor Change เนี่ย มีแอร์แบ็กให้ 7 ใบนะครับ เทียบชั้นรถยุโรปนะครับ หรือรถ A segment ที่ ความหรูหรานะครับ แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยดีเยี่ยม มีระบบเขาเรียกว่าเสริมแรงส่งนะ เวลาเราขึ้นเนินนะครับ พี่ๆหลาย ๆ ท่านถามผมมาว่า 1.6 อ่ะเขาไปวิ่งตามดอยตามเชียงใหม่อะไรเงี้ยครับ แม่ฮ่องสอนเนี่ยได้ไหมต้องบอกเลยว่าได้นะ เพราะว่าเขามีระบบเสริมแรงนะครับ เวลาขึ้นเนิน สำหรับโฉม Minor Change จะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามาให้นะ นี่ครับ แล้วก็ล้อนะครับจะได้เป็นล้อ 16 นิ้วนะครับ แบบ ดำนะครับ ตัดกับโครเมียมนะดิสเบรกมีให้ทั้ง4ล้อ เครื่องยนต์ Dual VVTi Airbag มีให้ 7 ใบนะครับ ต้องบอกเลยว่าโคตรปลอดภัยนะ และด้านหลังนะจะได้เป็นไฟท้ายแบบ Light Guiding นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ Light Guiding สวยๆ อ่ะ ทะเบียนจำง่ายๆครับ5499นะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วสำหรับคันนี้ คันนี้ปี 19 ราคาเพียงแค่ 495,000 ต้องบอกเลยว่าคันเนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้ 560,000นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ท่วมๆ เลขไมล์เพียงแค่ 110,000นะ ไมล์110,000 จัดไฟแนนซ์ได้ท่วมๆ เหลือเงินกลับบ้านฟรีประกันอะไรเราใส่ให้ได้ ดอกเบี้ย 2.79% เดี๋ยวผมจัดให้ มาดูนะครับ คันแรกนานเลยนะครับ 3 นาที มาดูคันต่อๆไปกันดีกว่าอ่ะคันนี้ก็น่าสนใจนะครับ 7กข7029มาดูคันนี้กัน คันนี้ได้เป็น Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ปี 18 นะครับ คันนี้ราคา 459,000 เลขไมล์ประมาณ 160,000 ได้ปี 18 1.6 รุ่น G นะครับ เหมือนกับคันปี 19ตะกี้เลยนะครับ แต่ว่าราคาย่อมเยาลงมาประมาณ 40,000 กว่าบาทนะ เพราะว่าไมล์เขาเยอะกว่านะครับ ไมล์เยอะกว่าประมาณสัก50,000 แล้วก็ปีเก่ากว่า 1 ปี นี่ มีให้นะครับ ใครสนใจ Altis สีบรอนซ์เงินเข้ามาเยอะเลย แต่คันเนี้ยผมว่าน่าจะไปก่อนเพื่อนนะ คันเนี้ยเป็นปี 18 นะครับ ราคาเท่ากับคันข้างหลังเลยนะครับ ราคาเท่ากันเลย แต่เลขไมล์เขา120,000นะ คันหลัง160,000ไมล์น้อยกว่า40,000เราขายราคาเท่ากันล็อตเดียวกันมาพร้อมกัน 7กส8341 คันนี้นะ นี่เอกลักษณ์ของ Toyota Corolla Altis นะครับโฉมนี้ได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry นะครับ แบบนี้ จะเปิดท้ายนะครับ กดค้างแบบนี้ ปุ๊บนี่ท้ายเปิดแล้วท้ายเปิดแล้ว ง่ายไหมครับ นี่เหมือนกันครับสเปคเหมือนกับปี 19 คันแรกเลยนะครับ อันนี้เรารีวิวแบบสเปคโดยละเอียดนะแค่คันแรกนะ คันต่อไปก็เนี่ยครับให้ดูคร่าวๆแบบนี้กุญแจรีโมทนะครับน็อตท้ายนะครับ ไม่เคยขยับไม่เคยไขเลย นี่ครับ สวยเดิมสวยเดิม นี่พี่ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อผม 0659513374 นะครับนี่ภายในนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เดี๋ยวปลดล็อกก่อน นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ กว้างขวางนะครับ สีเบจขาวสะอาดสะอ้านดูหรูหราด้านหลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ เหมาะกับยุคสมัยนี่เหมาะกับยุคสมัยยุคโซเชียลนี่ต้องมีนะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์ เกียร์อัตโนมัติ CVT 7 speed นะครับ นี่รถหน่วยงานประวัติศูนย์เนี่ยใบ QC Part ของศูนย์ยังห้อยอยู่เลยนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เดี๋ยวหาดอกเบี้ย 2.79% ขับฟรี 90 วัน ให้พี่ๆนะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวเลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยอ่ะคันนี้คันนะครับ คันนี้ปี 18 469,000 นะครับนี่ มีมาให้เหมือนกันนะครับ7 4547 นะครับ คันตะกี้45 หรือ 5499 ครับ อันนี้ก็ทะเบียนคล้ายๆกันอ่ะ ไหนๆก็มาแล้วครับ มีแคมรี่ทะเบียนสวยๆ 9994 นะครับ คันนี้ 2.4 ขออภัยครับ 2.0 รุ่น G นะครับ Toyota Camry 2.0 รุ่น G สีบรอนซ์เงินนะครับ เบาะส้ม คันนี้ออปชั่นเต็มๆนะครับ มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายในรถนะครับ แล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันเต็มๆ มีม่านไฟฟ้านะครับ คันนี้ปี 17 นะครับ เลขไมล์ประมาณ160,000หรือ170,000ประมาณนี้แหละครับ แต่ราคาของเขานะครับ ถือว่าจับต้องได้ชิวๆป้ายแดงนี่ล้านกว่าบาทนะครับล้านสี่ล้านห้าตอนนี้เราขายเพียงแค่ 639,000 คันนี้มาเร็วไปเร็วแน่นอนเพิ่งเข้านะครับ ถอดเบาะไปหนุนนะครับ ถอดเบาะไปเก็บงานยังไม่เอามาใส่นะ แต่ต้องบอกเลยว่ามาเร็วไปเร็ว คันนี้ได้ไฟโปรเจคเตอร์มี daylight เซนเซอร์หน้าเซนเซอร์หลังนะครับ เครื่องยนต์ Dual VVTi W นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับรถใหญ่ รถครอบครัวนะพี่ท่านไหนสนใจทักไลน์ ID PEK 152 หรือโทร 0659513374 Camry สวยๆ ผมก็มีให้พี่ๆ เห็นไหมครับ มา เดี๋ยวเราไปดูนะ ฝั่งนู้นอีก 2 คันดีกว่า มีอีก 2 คันที่น่าสนใจนะครับ จอดอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมกัน เดินผ่านนะครับ โซนนะครับ กระบะกับรถครอบครัวกระบะรีโวนะปาเจโร่สปอร์ตโอ้ยคันนี้สวยมากนะครับ ปี 17 หรือ 18 เนี่ยนะครับ800,000กว่าบาท ก็มีให้นะ ไมล์น้อยนะครับ คันนี้ไมล์6 6 7หมื่นเอง นี่ Fortuner นะครับ สวยๆ แบบนี้รถหน่วยงานปลดประจำการ 950,000นะครับ 959,000อ่ะคันนี้ปี 18 2.4 รุ่น V ขับ 2 นะครับ หรือเป็น Innova ก็มีนะครับ มา เรื่องของเรามันคือเรื่อง Altis นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชม Altis คันนี้ราคาย่อมเยา 399,000 เป็นปี 16 นะ Toyota Corolla Altis โฉมก่อน Minor Change นะครับ สังเกตไฟจะไม่เหมือนกัน LED เขาจะไม่เต็มระบบนะ เขาจะมีเป็นแบบเม็ดแล้วก็แบบ light guide แค่ครึ่งเดียวนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวโฉมปัจจุบันไอ้โฉมก่อนปัจจุบันนะโฉม Minor Change รุ่นยอดฮิตเนี่ย จะเป็นไฟแบบ Light Guiding แบบเต็มระบบ นี่คันนี้นะครับ ไมล์120,000ราคา 399 นะ 399,000 จัดไฟแนนซ์ได้ 460,000พี่ท่านไหนสนใจคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ย่อมเยา เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถขับฟรี 90 วันดอกเบี้ยโคตรถูก จัดให้พี่ๆได้นะ คันเนี้ยครับ ถ้าพี่ๆไม่ดาวน์เลยผ่อนเนี่ยไม่เกิน 8,000 แน่นอน ผ่อน 7,000 กว่าบาท นี่ได้เป็นปี 16 ไมล์พอดีพอดีแบบนี้ แล้วก็อีกหนึ่งคัน คันนี้ปี 17จด18 ไมล์140,000นะครับ ปี 17จด18 7กข6952 คันนี้น่าสนใจตรงไหนรู้ไหมครับ คันเนี้ยราคาเพียงแค่ 449,000ได้เป็นปี 17.18 นะครับ จอดตรงนี้นะครับ ก็จะโดนใบไม้นะครับร่วงใส่เลอะๆนิดหน่อย คันนี้ทะเบียนจำง่ายๆ 6952 พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ คันนี้ติดต่อผมได้ 0659513374 เดี๋ยวคันเนี้ยผมสัญญาผมจะรีวิวเดี่ยวๆให้ชม เพราะว่าผมมองว่ามันน่าสนใจนะ ไมล์กำลังดีเลย ไมล์ประมาณ140,000รถปี 17 ปลายปีจด 18 นะ รถหน่วยงานปลดประจำการ สเปคประมาณนี้เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมขายไป2-3คันเลยนะพี่ท่านไหนสนใจนะครับ ทักไลน์ ID PEK 152นะครับ หรือโทร 0659513374 เดี๋ยวเจอกันครับ คันนี้เดี๋ยวรอแม่บ้านเช็ดก่อน เดี๋ยวจะรีวิวเดี่ยวๆให้ชมกันนะครับ นี่รถตู้มีให้นะครับ ตอนนี้รถตู้นะแต่ว่าเหลือแค่4คันที่เห็นเนี่ยติดจองกันลืมแล้ว นะครับรอปล่อย นะครับ หรือว่าจะเป็น พวกกระบะอิซูซุนะมิวเซเว่นมีนะคันนี้ 399,000 เองนะครับ มิวเซเว่น พี่ท่านไหนสนใจ รถตู้รถเก๋งรถอัลติส รถกระบะติดต่อผมได้นะครับ ทักไลน์ ID PK152 หรือโทร 0659513374 อ่ะวันนี้พาชม Altis 5-6 คัน น่าจะพอสนใจกันบ้างนะ ถ้าสนใจก็รีบติดต่อมานะ รถสวยอยู่ไม่นานนะครับ ช้าหมดอดไม่รู้นะครับ วันนี้ขอตัวก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้ นะครับ วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ